บอกกดทิ้งไว้
โอเค
เออบัดนี้ ถ่ายไปเรื่อย
ทานก๋วยเตี๋ยวค่ะวันนี้
โอเคค่ะ
ๆอยากเว้าหยังก็เว้าไปเลยใครอยากเว้า
วันนี้
แซ่บแซ่บ
เออ
เตี๋ยวมือนี่
แซ่บแซ่บ
เตี๋ยวยึด Tübingen เนี่ยนะ
อย่า
แซ่บแซ่บนั่งชอแซ่บบ่แซ่บชอซีมไป
อร่อยค่ะ
ซีมไป
เดินทางมาเพื่อตรงนี้โดยเฉพาะนะคะ
ลูกค้าเอาลูกค้าคนน้ำเนาะ
ถ้วยใหญ่ใหญ่
สวัสดีความอร่อย
บอติโอโ
ถ้วยใหญ่
ค่ะ
ใหญ่แหละ
อืม
หลายแห้ง เบิ่งดูเตี๋ยวเตี๋ยวแต่ละถ้วย
อร่อยเยอะแยะ
อร่อยเยอะแยะขนาดนั้น
สวัสดีค่ะความอร่อย เขาละ
สิกินแต่ถ้วย
สองสามพอมั้ง
เห็นถ้วยเรานั่งชอว่าสิกินสาม
กระเพาะใหญ่สั่นละลำไส้ใหญ่
มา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 ที่นี่มา
จ้ามาจ้า
มากินเตี๋ยวอีกค่ะที่เมืองทือบิงเง่นนะคะร้านเอเชียเฮาส์ค่ะเป็นไดนั่งมือนี่
แซ่บแซ่บแซ่บเดี๋ยว
แซ่บบ่
ซิมกันเด้อค่ะซิมกันเด้อ
ซิมเอาซิมมึงอีก เป็นได
แซ่บแซ่บ
แซ่บครับ
เอาไปไหนน้ำ
แซ่บ
เย็นบรรยากาศ
เอาบังได้ค่ะ
แซ่บครับ
เอเชียน
เห็นไหมอันนี้มันอย่างบุนี้อันนี้บ่มักมันปานใดดอก นี่ เบิ่งเด้อถ้วยนี้ไม่เผ็ด
กล่องมันคือบ่เห็นอีกละ
เด็กกิน
ถ้วยนี้ไม่เผ็ด
เด็กกิน
นะ ซิมค่ะของตัวเส้นอย่างนั่งมือนี่
เส้นเล็กทั้งหมดเลย
ตั้งใจมากินเตี๋ยวเลยแม่นบ่
จ้ะ
ตั้งใจมากินเตี๋ยวโดยเฉพาะเลยเด้
แมน
โปวดโพ
เพิ่นให้เอ็นเนาะ
ผมดูมันยังแม่นยังแน่น่ะ
เอ็นมันจะ เอ็นเอ็นเอ็น
เอ็นแก้วเอ็นเปื่อย
แก้วเปื่อย
สะอ่อนแท้สะอ่อนแท้กินเบิ่งดู
เนาะ กินก็ได้
เปื่อยแซ่บคักบ่
อย่างแซ่บเลย
เป็นไอเอมี่
อย่างแซ่บเลย
ย่างแซ่บพะนะนั่งนี่มาใหม่ๆ <laughs> มาเที่ยวแรก
ครั้งแรกค่ะ
สมกับตั้งใจมาเนาะ
อือหือ
เบิ่งดูเส้นก๋วยเตี๋ยวเอา
แซ่บมากคุ้มกว่าเดิม
ของพี่คือส่งได้หลายกว่าหมู่ว่ะคือเส้นหลายกว่าหมู่
คุ้มกว่าเดิมนาน
ฮะ
ของนี่ต่อยคือเส้นคู่จุกโกกูมัว
นั่นแล้วเบิ่งดูช่อของพี่คือหลายกว่าหมู่แท้เส้นไหม
พี่ดิ
เออ
แบ่งแม่ตั้งขยัก
เดี๋ยวพี่สิแบ่งเส้นให้ไปให้
เด็กเส้นแล้วนี่
แม่น เนาะพี่ได้เส้นหลายกว่าหมู่อีหลีเด้อนี่ โอ้ยเนาะ เป็นพิเศษครับ
เฮาก็ยังอยู่กูได้เนาะ
อือหือ
โยบแต่ว่าของพี่คือได้หลายแท้ซั่นเด้
เส้นของจุโกเลย
เออนั่นล่ะแปลกประหลาด มาบัดนี้มา
มาสงสัยเขาเห็นว่าเป็นพี่ไง
เขาเห็นว่าเป็นพี่ติเขาจะให้พิเศษติเห็นเฒ่าก็หมู่ติ
ผู้อาวุโส
อาวุโสก็หมู่ติ
อาวุโสกับเพื่อน
น้ำจิ้ม
แซ่บคักบ่นาง
น้ำจิ้มแซ่บ
แซ่บคักแซ่บคักย่างแซ่บพะนะ
อย่างแซ่บเลย
บ่
จวดจัด
หาก็ได้ปรุงเลยเนาะ
บ่ปรุงกันบ่
มา
ไม่
บ่ได้
น้ำจิ้ม
ปรุงเลย
ปรุงเลย
อย่างแซ่บ
แซ่บมากกับ
แม่มึงเนี่ยนางจอซิมดูยายผู้อื่นเว้าคักหลายอย่าให้แต่ว่าเขาตั๋ว
เห็นหน้าตากระพานค่ะ
เห็นหน้าตากับพาน
ค่ะผ่านแล้วค่ะหน้าตาผ่าน
คุณน่ะนางจอกันได้แซ่บคัก
อร่อย
อร่อยเอากินลงไป
อร่อยมาก
ถ้ามันอยู่จังหวัดคันตัดเนาะ
ก็จะได้กินดูติ
ยกน้ำใดก็สิแวะมาแวะมาแล้วอยู่ใกล้ๆบ้านเฮา
เออเออ
เดือนหนึงก็ตำสามหมดละ
กินลงไปมามามาค่ะกินเตี๋ยวกินเตี๋ยวจ้าอันนี้อันที่สองสิชอ
ค่ะ
บ้า
นุ่มมาสวัยเองต่อไปเราต้องนุ่มเหมือนไตรด้วยนะ
น
อันนี้มันกินได้อยู่เจ้านี่
เขาสิแบ่งกันเพื่อนกัน
ติดอกติดใจก็เลยจะเอาไปที่บ้านอีกสองห่อ
นั่นแหละ คุณนะห่ออีกสองห่อติชอบ
ค่ะสองห่อเองนะคะ
คุณนะห่ออีกสองห่อพะนะ
ค่ะติดใจความอร่อยนะคะ
แต่ว่าถ้วยนี้เนี่ยเขาจะกินแบ่งกันเนี่ยเพื่อนเขาสองคนเขาจะหาร <laughs> สั่งเกาเหลากลับบ้านอีกสองถ้วย
ใช่ค่ะ สวัสดีความแซ่บ
โพด สวัสดีความแซ่บคักเนาะชอ
แซ่บคักๆแซ่บแบบไม่ปราณี
น้ำนัวคักเนาะชอเนาะ
ยา
ติดใจน้ำซุปนัวคักเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
เอากินกิน Guten Appetit
ไอ้ ตอนไก่ไม่กูหลายโอ้ เอาเสียนให้กูแน่